ไกลปันไดขอแค่มีใจก็เดินทางมาหาไอ้เสมครับ ลูกค้าเคสนี้มาจากใต้ครับนะเดินทางมาจากใต้นั่งรถทัวร์นั่งรถตู้ เพื่อจะมาซื้อเงินสดรถคันนี้นะจังอายุใส่นะจังหวัดเลยนะ
หาดไง
อู้มาจากหาดใหญ่
สงขลาหาดไง
จบสดแสนกว่าบาทนี่นะวุ่นเลย
วุ่นเลย
พอมาถึงวุ่นเลยเอาคันนี้แหละ
มา
แล้ว
มาหอดบ่ายสาม
มาหอดบ่ายสามแล้ววุ่นเลย เพราะว่าจะเอารถกลับบ้านพร้อม
ครับ
นะจะเมื่อบ้านขอนแก่นแล้วให้จะเลยไปใต้ต่อ
ขอนแก่น ครับ
นะสุดยอดเลยครับของแท้เดี๋ยวไปเบิ่งสภาพรถกันนะตัวนี้เป็นมิซูมิชิมิลานขายเงินสดแสนกว่าบาทนะล้อใหม่ยางใหม่เกียร์ออโต้นี่สร้างเรากำลังวุ่นเลย เช็คระบบไฟไฟตัดหมอกไฟทุกดวงติดบอพัวแล้วเดินทางกลางคืนเอ่อก็ออกไปนี่ก็จะกลับกลางคืนเนาะ
อืม ครับ แมน
อันตรายไฟทุกดวงก็ต้องติดแอร์ก็ต้องเย็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลว
เฮ็ดให้หมด
นะเช็คให้เบิดครับนะยุงยืนยางเช็คให้นะเดี๋ยวมาคุยกับเซลล์กันนะนี่เซลล์ดาว
น้องดาวเป็นลูกสาวกบไหม
เออดูนู่นดูนู่นเราก็เห็นอย่างอยู่
ป๊าดโอ้ยเซลคือไม่เฮ็ดทายหยัง
เซลล์เซลล์เจ้าคือกองดากกองนั้นก้องนี้
โอ ย กองดากคักเห็นเนาะโอ้เซลน้องดาวลูกสาวกบ
อ่าเดี๋ยวมาคุยกับเซลล์น้องดาว สาวแม่ห้างลูกติด
อ่า
นะ
อิหยัง
เซลล์น้องดาวสาวแม่ห้างลูกติดนะว่าจังไดลูกค้ามาแท้บ่
อันไหน
คันเนี้ยขายสดเนี่ย
มาแล้วมาหอดว่าสามโมงครึ่งนี่
มาจากไส
มาจากหาดใหญ่โทรมาเมื่อวานได้เบอร์จากไอ้อย่างนั้นได้เบอร์จากเพจมา
อ่า
สวัสดีค่ะลูกค้าสนใจรถอีหยังค่ะก็ถามอาชีพเขาเนาะก็ว่าจะเขาสิจัดไฟแนนซ์ผมไอ้หนูไม่ได้จัดไฟแนนซ์เด้พี่หนูสิไปซื้อสด
อ่า อ่า ซื้อสดเลย
อ่าเออเอามันก็มาจีก็ว่าสิเนาะ
สงสัยเออเว้าเล่นหรือเว้าหัวเนาะ
บ่ได้ add ก็ว่าเขาบอกเล่น <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวมีอื่นพอกัน ก็บ่ได้ add ไลน์เด้
เออน่าจะบ่เสือแล้วต้มต้มต้มกูแล้วไม่เลย
สะ บ่เชื่อ เออเอาอีกแล้วเพราะว่ามาสไตล์นี่ได้หลายกะเช้ามาเข้างานมาประมาณแปดโมงครึ่งลูกค้าโทรมาพี่ฮอดหมอชิดแล้วเด้
อืม
ไปจังไหนบัดนี้ <laughs> เอาลูกค้ามารถหยังจ้า โอ้ผมมารถไฟนอน แต่ว่าผมสิไปต่อรถตู้ก็เลยไปให้ลูกค้าขึ้นรถอหยังนะไอ้อารันเด้อ
อ่า อ่า
ให้หนูบอกเขาว่าลงบิ๊กซี่สระแก้วแต่ฮอดบิ๊กซี่แล้วโทรหาเอื้อย
อ๋อแล้วเราขี่รถไฟมาบ่
ขี่รถไฟนอนมาไอ้สิขี่รถไฟนอนจากไอ้หาดใหญ่มากรุงเทพ
หาดใหญ่ มาลงหมอชิดกรุงเทพ
อ๋อ
อ่าเราเรามาลงหมอชิดกรุงเทพแล้วต่อมาหาเฮา
อ๋อ
อืม
แล้วมาเบิ่งหลายคันเห็นมามาสี่คันนี้คันเดียวเลย
บ้าก็ถามเนาะเอาเอาเท่าไหร่เนาะ
เหรอ เออมีมีตังค์ไอ้บาทวะเด้อ
ขั้นนี้ละจ้ะ เออไม่ได้ยังบาทสเต็ปเต็ปเอา
<laughs> ฮะ
ไม่ต่างจักบาท เอาแบบพี่เอาตรงเด้อรถอยู่บ้านนี่เป็นตัวสูงดีแม็กแล้วว่าแต่ว่าผู้เฒ่าไปหาหมออยู่ขอนแก่นเอาไปให้แม่
อืม อืม
เพราะว่ามันขึ้นสูงซื้อเอาไปให้แม่เด่น
อ๋อแล้วจะซื้อให้แม่ป่ะเนี่ย อ๋อแม่เราอยู่ขอนแก่น
เออเราเห็นงานอยู่หุ่นเป็นร้านเนี่ยนะเป็นเหมือนรีสอร์ทเป็นโรงแรมอะโรงแรมพวกโรงแรมนักท่องเที่ยวอะเราบ่ได้ใส่
อืม
แล้วก็เอาว่าเอาไปให้แม่เวลาแม่ไปหาหมอ
อ่า
จะถือใจบ่ถือใจดอกซื้อให้แล้วแล้วว่า
อ่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะก็เอารถเก๋งน้อยๆอีโก้ค่า
เออ เออเวลาไปโรงพยาบาลแล้วว่า
เพราะว่าเราอยู่ใต้มันบ่
อยู่ใต้
แม่จะได้ไปหาหมอหาหมอเองได้
หาหมอหมอง่ายๆซื้อไปยักถือใจบ่ถือใจได้ซื้อแล้วพุ่นน่ะ
อ๋อ ซื้อแล้ว
เออบอกแล้วก็ยังคนคนลุกอยู่
เออบ่เอาก็สร้างหรอกเว้ยเฮ้ย
เออ
บ่เอาก็ต้องเอาเนี่ย
ผู้เฒ่าเอาอยู่ดอก
เออ
เอาผู้เฒ่าบ้านเฮาบ่ได้ซื้อหยังให้ก็เอาแม่นบ่ก็แม่นก็เสียซื้อรถแกงงัวไปให้ล่ะเพิ่นก็เอาแม่นบ่
แต่เสียเงินเองก็บ่เอาหรอก
เออบ่เอาแพงแล้วก็ว่าเอาคันนี้ล่ะพี่ว่าซั่นก็เลยถามมาเพิ่นก็บ่ต่อเฮาเด้เว้ามันบาปความที่ว่าแบบจังไดอ่ะบ่คิดว่าลูกค้าสิมาก็เลยว่าเอาสิเด้อปกติอะเขาขายราคาเท่านี้ปกติอะเซลล์เล่นได้แค่
อ่ะ
สองหมื่น เนาะ
บตเขาบต
บ่ต่อ
แล้วเสียกไปลดให้เขาพ่ออีก
บ่ก็เหลือโตนเพิ่นนะ
อ๋อเหลือตนเหลือตน
เอา หมู่มาขาดงานมานำกันอีกหมู่มาเป็นหมู่อีกบัดนี้ถ้าหมู่บ่มาก็บ่กล้ามาผู้เดียวหมู่เพิ่นนี่น่ะ
ฮะ อันเหรอ
มาเป็นหมู่กันนี่น่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ดาวจะลองไปคุยให้เด้อว่าเพื่อเฒ่าแก่เพิ่นไอ้เห็นว่าลูกค้ามาไกลเนาะเออก็เดี๋ยว
อ๋อ อ่ะ มีไก่เดินทางมา
ถ้าแรกสิเปิดโรงแรมให้นอนบ่นอนกลับคืนนี้เลย
บอนอน กลับคืนนี้เลย
ก็สิกลับขอนแก่นไปเซอร์ไพรส์แม่
อ๋อว่าแล้วเห็นสร้างเขาเซ็กไฟกันไงเลย
เออเช็คไฟเช็คระบบบอกไฟฮอด
ยันไฟบ่ติดเนาะขับรถกลางคืน
แม่นก็เลยบอกว่าถ้าบ่ไหวอีดีจอดนอนเด้อก็เลยวาจั่งซี้ก็เลยเพิ่น
อ๋อเอ้ยยางอะไรเอายางอะไรดีแม็กซ์ให้เขาบอก
โอ้ยบ่แม่นดอกบ่ได้เฮ็ดขี้หายแม่นเนาะพูดของท่านพูดเขา
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็ได้เดี๋ยวบิวเพิ่นจะให้เพิ่นจะได้ฟ้าวกลับ
อ่า
เพราะว่าถ้าบ่ไหวก็จอดนอนเด้อก็ว่าจั่งซี้เนาะ
อ๋อบอกเขาบ่ไหวก็หาจอดนอน
อืมเพิ่นก็บอกกันอยู่
อืม
แฮงบ่เคยขับรถเกียร์ออโต้บัดนี้
บ่เคยขับอีก
เออขับแต่เกียร์ธรรม้ดาบ่เป็นหยังอย่าใส่สองขาเด้อใส่ขาเดียวแต่สงสัยจะได้โทรหาพี่ดาวก็เลยว่า
โอ เออ
เอาจังซั่นได้เด้อพี่ดาวเดี๋ยวหนูบ่สงสัยตรงไหนหนูโทรหา
เจ้าบ่ให้คนขับรถไปส่งเขาพร้อมพาเขาไปพร้อม
เพิ่นก็อยากไปเองอยากแบบว่าถ้าเออถ้าว่าบ่มามาสองคนเพราะเป็นหมู่กันเพิ่นว่าถ้าบ่ไหวอีหลีก็ก็สิจอดนอนแต่ว่าแต่แรกเฮาอ่ะสิบริการเพิ่นน่ะสิเปิดห้องให้เพิ่นนอนแล้วไปนำมื้อเช้า
อ๋อจะไปเอง อ๋อ อืม
เพิ่นก็ว่ามาแล้วเนาะเพิ่นนอนบ่หลับดอกว่าซั่น
อ่าได้รถกันมาบ่ดับหรอก
แล้ว แม่มื้อหยุดงานหน่อยนำ
อ่า
ลางานมาแค่สองมื้อก็กะว่าเอารถไปส่งผู้เฒ่าแล้วมื้ออื่นนำมื้อแลงบ่ายก็จะเมื่อกลับไปเฮ็ดงานคือเก่า
อ่า อ่า เอาผู้ใดสนใจรถยนต์มือสองจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะเบอร์โทรเซลดาว
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจ้ะ
อ่า อ่า
เซลเฒ่า
โทรมาจีบได้บ่
บ่ได้มีผัวแล้ว
มีแล้วก็เลิกได้ตัว
เออ
<laughs> โทรปรึกษาเรื่องรถได้ตลอด
ได้อย่าคุยเรื่องเงินเด้อเพราะเซลกับบ่มี
นะลูกค้าไม่มีลูกค้าไม่มีอาชีพลูกค้าติดเครดิตลูกค้าติดแท็กซิ่ง
แม่นคุยกันก่อนเพื่อเฮาหาคนซื้อพ่อแม่พี่น้องเฮามีเนาะ
อ่า อ่า
เพื่อซื้อแทนได้อย่าฝ้าวคิดว่าเดี๋ยวพี่ดาบอกอันนึงไปข้ามเขาแล้วเขาถือรถยึดอย่าคิดว่าเจ้าของติดแบล็คลิสต์เด้อ
อ่า อ่า
มาหาพี่ดาวพี่ดาวจัดผ่านหลายขั้นแล้ว
อ่ารับจบอีก
รับจบค่ะ
ขี่คุยอีกแล้วขี่คุยอีกแล้ว
เออ เอาลูกค้าเข้าใจว่าเจ้าของติดแบล็คลิสต์เอาก็ได้ปล่อยหลายขั้นอยู่ได้ล่ะ
เออน่ะ
คนอาจที่ว่ามารถของเห็นบ่อนุมัติมาแล้วรถของขั้ว
อ่า
เนี่ยเฮ็ดแล้วน่ะ
คอกงัวคอกงัวคอกควาย
เออ เออนั่นล่ะเฮ็ดแล้วก็คิดว่าเจ้าของติดแบล็คลิสต์มาตลอดเนาะไปค้ำเขาเนาะอ่าเขาถามว่าค้ำธนาคารหยังอ่าธนาคารที่เฮาสิไปไปเช็คก็บ่ขึ้นได้ล่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้อันนั้น
เออ อ่า แล้วไอ้สิมันมันมันอยู่ที่เซลล์หรือว่ามันอยู่ที่ไหนฝีมือ
บ่มันก็อยู่กับ บางคนเพิ่นยังบ่เข้าใจ
อ่า
เฮามันเฒ่าแล้ว
อ่า
เออบ่แม่นว่าเก่งหรือบ่เก่งดอกเพียงแต่ว่าเฮาศึกษาบ่จำเอาผู้พักรักจำเอาแล้วเฮาก็เอามาปะเอามาปรับใส่เอา
อ่า อ่า
อย่าคิดว่าเจ้าของติดลองเบิ่งโทรมาปรึกษาก็ได้อ่าพี่ดาแบบนี้แบบนี้บ่ได้บ่
เฒ่าแล้วดูแลเขาดีบ่ลูกค้า
เออก็ต้องอ้าวดูแลเขาบ่ดีเขาสิมาหาเหรอเขาบอกว่าตามเขาเลยเขาว่าเสี่ยวกับบ่โทรตามเลยว่าเอาก็บ่ฮู้ว่าลูกค้าสิมาเนาะ
จะมาเขาตัวอีก
เออว่าเขาตัวเกษมสอบเบิ่งสอบส่งเบอร์กี่ตัวให้เอาอีกแล้วซื้อสดประวัติดี
ข่อยส่งให้เจ้าบ้างเมื่อวานนี่ ส่งให้ประมาณบ่ายสามมั้งไม่หรออ่าส่งเบอร์ให้
ไปสามเออพี่ดาวโทรประมาณหลังเพราะเดี๋ยวนี้บ่ได้แต่เขาส่งปุ๊บกับฝ้าวโทรเดี๋ยวเขาดรอป
อ่าเป็นยัง
ฝ้าวโทรเลยบัดนี้ลูกค้าอยู่ใส่ตามสเต็ปเลยเฮ็ดอาชีพอิหยัง
แต่ว่าข่อยส่งให้หาคนพุ่นเด้
มือเศร้านี่มาเดี๋ยว เราละสี่ห้ามือเศร้านี่มาหอดเนาะเฮาเฮากะญาติแบบเคสเฮาหลุดคนอื่นเนาะเฮาก็แคปเลย
อ่า
เฮาก็เบอร์โทรลูกค้า
อ่า
ลูกค้าพี่ดาวจะเข้ามาซื้อสดอ่ามาจากหาดใหญ่นะคะแต่มีเซลล์รุ่นน้องผู้นึงเนาะ
อ่า
อ้าวลูกค้าหนูก็จะมาจากหาดใหญ่เหมือนกันอ้าวชิบหายแล้วบ่ดีอีได้ยินบ่ดีก็เลยว่าเอ้ามาเปิดโทรศัพท์ให้โทรก่อนผู้ใดนัดลูกค้ามาเราถามลูกค้าเลยลูกค้าซื้อกับไผมาแล้ว
ผู้ใดอีก อ่า
เอ อ บอกว่าพี่ดาวจองเด้อถ้าว่ามาฮอดหรือเพจมีไผโทรหาบอกเลยว่าคุยกับพี่ดาวแล้วย่านทุกมื้อนี่บ่ได้เกษมมั่วเซี่ยวยี่สิบสามคนโทรทุกคนเลยผู้ใดโทรก่อนคนนั้นได้ผู้ใดโทรทีหลังบ่ได้เด้อบัดนี้เดี๋ยวนี้เลยแม่นเบอร์แปลกๆมากูต้องเอาก่อนเว้ยเดี๋ยวเกษมมั่วนี่
อ๋อ โอเคขอบคุณพี่ดาวอะไรเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเบิ้งลูกค้า
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า เออเดี๋ยวลูกค้ารับ
นาทีนึง เดี๋ยวจะว่ามันมีลูกค้าอีหลีบ่อยู่เนี่ย <laughs> มีมีมี ลูกค้านั่งรอเลยบ่จ่ายตังค์แล้วบ่
เรียบร้อยแล้วโอนแล้วนี่
จ่ายตังค์โอนแล้ว
อยู่ในห้อง
ในห้องวะ
จ้ะ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้ว
ขออนุญาตอัดคลิปสักหนึ่งนาที นะเจ๊ไปเซอร์ไพรส์คุณแม่บ่ เอาไปเซอร์ไพรส์คุณแม่บ่ อยู่ขอนแก่นนั่นบ่
น่าจะ แม่นจ้ะ
แล้วแม่รู้ยัง
บ่ค่ะบ่มีไผรู้
บ่ฮู้พ่อ บ่มีไผฮู้พ่อ
ว่ามาซื้อ
เออ มาจากไสนะมาจากไส
หาดใหญ่จ้ะ
มาจากหาดใหญ่นะครับนะกินข้าวกินปลายัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคเขาสั่งข้าวให้กินยัง
จ้ะ
โอเคขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆ
ถามหน่อยเถอะบัดนี้
เฮ้ยถามหน่อยเดียวพ่อเดี๋ยวให้บักยะสออีกคลิปนึง
ลูกค้าตื่น
เอ็มซีเสียยาได้
เออ มานะมานะร้านเปิดให้บริการทุกวันนะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะดีที่สุดสระแก้วนะครับผม นะเข้ามาเลยจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยน นะจัดไฟแนนซ์ขายสดนะไอเสียมรับจบให้เบิร์ดวันนี้ไปแล้วผมสุวิดัตสวัสดีครับ